สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูพลอยไพลินแถมจำหลัด หรือเรียกสั้นๆว่าครูพลอยก็ได้นะคะ ในกลุ่มสาระศิลปะวิชานาฏศิลป์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ก่อนจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้และความหมายกันเลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง ระบุชื่อท่าตามลักษณะการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ สอง นักเรียนสามารถปฏิบัติท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ได้ สาม นักเรียนชื่นชอบการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ หมายถึง การนำการเคลื่อนไหวของสัตว์มาประดิษฐ์ให้มีท่วงท่าที่งดงามขึ้น โดยเลียนแบบการเคลื่อนไหวลักษณะเด่นๆของสัตว์ประเภทนั้นๆ เช่น ท่าบินของนก ท่าว่ายของปลา ท่าวิ่งของม้า เป็นต้นค่ะ
ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ ครูจะสอนเลียนแบบสัตว์อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สาธิตการปฏิบัติการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ นักเรียนสามารถปฏิบัติตามคุณครูได้เลยนะคะ การเลียนแบบท่าบินของนก ให้นักเรียนคว่ำฝ่ามือทั้งสอง และกดข้อมือลง งอแขนเข้าหาลำตัวเล็กน้อย โดยให้แขนข้างหนึ่งอยู่ระดับศีรษะ อีกข้างอยู่ระดับไหล่ค่ะ การเลียนแบบการว่ายของปลา ให้นักเรียนตะแคงฝ่ามือทั้งสอง โดยฝ่ามือหนึ่งตะแคงอยู่ด้านหน้าระดับอก หัวแม่มืออยู่ด้านบน อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างหลังระดับสะโพก หัวแม่มืออยู่ด้านล่าง เคลื่อนไหวนิ้วมือให้พลิ้วทั้งสองมือ การเลียนแบบการวิ่งของม้า ให้นักเรียนกำมือหลวมๆ หักข้อมือลง ยกแขนขึ้นระดับหน้า เคลื่อนแขนและมือทั้งสองขึ้นลงตามจังหวะ นักเรียนสามารถกระโดดไปได้ด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากนี้อย่าลืมฝึกฝนพัฒนาตนเองกันอยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับในการเรียนวันนี้ในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ